นี่คือความลับส่วนผสมลับในช็อกโกแลตของวิลลี่วองกาที่ทำให้รสชาติอร่อยอูมามิ จริงๆแล้วก็คืออวัยวะของมนุษย์ แนะนำหนังช็อกกับ Goove Review วันนี้เป็นเรื่องราวของเด็กที่ได้รับตั๋วทอง และได้รับโอกาสพิเศษเข้ามาเยี่ยมชมโรงงานช็อกโกแลตของวิลลี่วองกาวิลลี่วองกาก็เลยบอกพวกเขาว่าอยากรู้ไหมว่าทำไมลูกกวาดของฉันน่ะถึงได้อร่อยนักอร่อยหนา มันเป็นเพราะส่วนผสมลับสุดพิเศษ อวัยวะมนุษย์แท้ๆมันจะต้องมีชิ้นส่วนไอ้นู่นนิดไอ้นี่หน่อยของพวกเธอทุกคน ผสมอยู่ในลูกกวาดแสนอร่อย พอเด็กได้ยินเนี่ยก็คิดจะหนี แต่วิลลี่วองกาก็ปิดประตูขังพวกเขาเอาไว้ และจับพวกเขาแต่ละคนไปเป็นส่วนผสมให้กับเมนูอันแสนโอชา คนแรกโดนตีไข่ จนไข่หลุดออกมา เอามาผสมเป็นถั่วในช็อกโกแลต คนที่ 2 โดนดึงซิลิโคนจากหน้าอก มาทำเป็นช็อกโกแลตรูปหัวใจในวันวาเลนไทน์ คนที่ 3 โดนถอนฟันเอามาทำเป็นป๊อปคอร์นรสคาราเมล คนที่ 4 โดนเตะก้านคอ จนหัวหลุดเอามาทำเป็นลูกอมรสเปรี้ยวจี๊ด นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย ไม่เล่น ทั้งครอบครัวตัวฉัน อูอีอาถ้าใครไม่อยากโดนคำสาปก็พิมพ์มาว่าไม่รับคำสาปและแชร์คลิปนี้ต่อไปให้อีก 10 คน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ